ของคนอื่นมันก็ไม่ได้มีอะไรหรอกมั้ง <laughs> อยากได้ยินเพลงอะไรกันไหม นะ
Do you guys want to hear any other song?
เป็น live session และ request ได้ Anybody got any request?
Live session request available.
อะไรนะ Only Monday เหรอ
Only Monday.
Only Monday เหรอ Only Monday
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวข้างหลังคืออะไรอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ยคุณ
คืออะไรคืออะไร
เขายังเล่นไม่เสร็จเลย
เซอร์ไพรส์ from ภูวินเซน
เขา
Anti-Phuwin.
ยังเล่นไม่เสร็จเลย
นี่คุณปอนคุณจุงคุณดัง
สวัสดีครับ
เชิญเชิญเชิญที่รักเชิญนี่คุณปอนตายแล้วเพื่อนเพื่อนคุณสวัสดีค่ะคุณภวิน
There's Pawin as well.
ขึ้นเลยค่ะคุณภวินเชิญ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 คุณเพื่อนแต่ละคนกระเป๋าเลิศนะ
Just to clarify, Jung isn't here.
ขอบคุณ ขอบคุณ มาคือถือมาขนาดนี้เราจะไม่ร้อง Happy Birthday ก็จะกระไรอยู่งั้นมาร้องด้วยกันนะคะหนุ่มๆทั้ง3คน
อันนี้คืออะไร ช็อต feel อะ <laughs> ช็อตแบบเนี้ยช็อต feel อะ ช็อตเทียสวัสดีครับ
โอ้ยสวัสดีครับ
ขอไมค์ขึ้นมาอีกสองตัวได้ไหม <laughs> มีเหลือไหมครับ
อ่ะให้เพื่อนให้เพื่อน
ขอให้เพื่อนหน่อยได้ไหมครับ Happy Birthday ขออะไรอ่ะ มีใครรู้ปะ
สวัสดีครับอ๋อโอเคเอาแล้วทุกคนเรามาร้องเพลง Happy Birthday กันอีกรอบดีกว่า
ได้ค่ะ
ช่วยกันร้องช่วยกันร้อง
ครับผม
รอเลย
มาเลยครับหนึ่งสองสาม
<laughs>
เออเออ
Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
เย้และนี่คือปอนภวินแล้วก็ดังอ่ะ
เอาละฮะอวยพร
อวยพรอ่ะ
ไหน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 ลองอธิษฐานสิเฮ้ยผมตื่นเต้นเหมือนกันนะเนี่ย
เฮ้ยพี่ปอน
เฮ้ยทำไมวันนี้หล่อจังอะฮะ
ว้าว
เฮ้ย
หล่อไปเปล่า เฮ้ย
หิว
เดี๋ยว
อ๋อแต่กินแล้วเดี๋ยวฟันดำนี่หว่า
<laughs> อ่ะก่อน
เอาจริงฟันดำไปอยู่ตรงนี้มีคนเช็ดให้ไง
อุ้ยภวินก็ว่าไป
ช็อตเลย
อ่ะก่อนเป่าสุดท้ายค่ะ
เมื่อกี้ช็อตคือของจริงมาก
Happy birthday to you. Yeah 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 โหลมปาน โหลมปาน เฮ้ย ไม่ดับ
ยังไง
ดับไหม
มาสองอันแล้ว
อ่ะไม่ดับ
เออ
เห็นไหมฮะ เป็นเด็กที่ดับยาก ไม่ดับ ไม่ดับพ่อ สามอ่ะดังดัง สามสอง โอเค อ่ะเพื่อนๆทั้งสามอวยพรสักนิดนึงครับเชิญพี่ปอน
เริ่มจากผมก่อนเลยนะ
ครับ
ครับผมก็วันเกิดปีนี้นะครับผมอายุ 20 ปีขอให้มีความสุขมากๆนะครับผมก็โอ้มาพูดนี้ก็
อ๋อ
ตื่นเต้นมากจริงผมอวยพรเข้าไปเยอะมากนะครับ
ไม่ชินอ่ะ
จริงๆผมอวยพรเข้าไปเยอะมากนะครับยังไงก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับแล้วขอให้การงานปังๆนะฮะ
ครับ
Love you bro
เย้ เฮ้ย เหมือนอธิษฐานปุ๊บไฟมันจุดขึ้นมา เห็นไหม มันดับยากจริงๆเด็กคนนี้
สักพักนึงมาอีกนะ อ่ะพี่ประวินยังไง
เชิญพี่ภวินค่ะ
ก็ขอให้มีความสุขมากๆครับก็หล่อแล้วก็ให้หล่อยิ่งขึ้นไปอีกนะแล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับผมแล้วก็ ไฟติดอีกแล้วด้วย
เห็นไหมไฟมันจุดเลยภวินมันมีอวยพรที่แบบศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์ไงภวิน
พอ อวยพรปุ๊บ ติดเลย นะก็นั่นแหละครับก็ขอให้การงานปังๆครับมีงานเยอะๆนะครับผมก็ขอให้คนรักเยอะๆครับ
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณภวินครับ สุดท้าย ดังครับ
โอ้ yeah
ว้า
yeah Happy birthday มึงก็มีความสุขมากเฮ้ย ขอโทษ Happy birthday ครับคุณภูวิน
อ่า
มีความสุขมากๆนะ
My friend my friend
แล้วก็ ขอให้การงานปังๆ มีคนรักเยอะๆนะครับผมพวกเรารักคุณอยู่แล้วนะครับผมไม่รู้ว่าพวกคุณรักพวกเราแค่ไหนแต่ว่า
โอ้
ใช่ เรารักคุณ
ไหนไหน
แบบ สุดๆ แบบ my lovely bro เลย
เออ
ไม่เข้าใจว่านี่คนนี้ก็เหมือนกันคนนี้อาจจะรักคุณมากกว่าผมนิดนึงเพราะว่าแบบ
เฮ้ ย
we are bro, but this is like I don't know what to call it. <laughs>
ดังหล่อนมันเป็นกัปตันเรือ
ใช่เนี่ยกัปตันเรือแล้ว
ว้า
ผมขอกระโดดขึ้นเรือปอนภูวินแล้วกันครับ
ว้า
โอ้โห
ว
เอาเป็นว่าเดี๋ยวจะคอยพายให้เรื่อยๆครับ เออ
เครื่องมันติด เครื่องมันติด เครื่องมันต
เออิ
ด
มีความสุขมากๆก็นั่นแหละ everything you wish ก็ขอให้ success นะครับ
โอ้โหมาใหญ่มาใหญ่มาใหญ่
ฉัน love การที่นางก็ทำซาวด์แทร็กของตัวเองไปด้วย นางก็มีซาวด์แทร็กของตัวเองและนี่คือภูวิน
บิว
and the gang ค่ะ